สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับในมือผมนะครับก็คือ Seiko ไฟว์ Sport นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน คอลเลกชันที่ in trend สุดๆ แล้วก็มีคนชื่นชอบเยอะมากๆนะครับ คือเป็นรุ่นที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ แล้วก็เพิ่งจะ re rebranding ใหม่ไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ หลายคนคงจะเคยเห็น Seiko ไฟว์ Sport แบบเก่าที่เป็นรูปโล่แล้วก็เป็นเลขห้าอยู่ข้างใต้นะมันนั้นเราเลิกใช้ละเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นโลโก้ใหม่ที่มีความสปอร์ตแล้วก็มีสไตล์มากกว่าเดิมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น เอส อาร์ พี ดี หกหนึ่ง เค นะครับ เป็นหนึ่งในคอลเลกชัน ไฟว์ Sport แล้วก็ภายใต้ Category Sport นะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาแบ่งเป็น ห้า Category ก็มี Specialist Sport Street อีกหลายอันเลยนะฮะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงจะเคยเห็นกันไปแล้ว เพราะเราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วที่ Central World นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างใน อ่า ก็คราวนี้ก็จะเห็นนะครับเป็น Seiko ไฟว์ Sport สีเขียวนะฮะ คือหน้าปัดสีเขียวขอบ bezel สีเขียวนะครับ ตัวเรือน Stainless Steel นะฮะ จะเห็นว่าโลโก้ ไฟว์ Sport ใหม่นะครับ บนหน้าปัดตรงนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่แล้ว ไม่ใช่เป็นรูปโล่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีฟังก์ชันบอกวันและวันที่นะครับ แล้วก็หลักชั่วโมงทุกหลักของตัวนี้เนี่ยก็จะมีเคลือบ lumibrite เอาไว้นะครับ เข็มเช่นกัน นะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการเวลาดูเวลาในพื้นที่แสงน้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะใช้ เครื่อง Caliber สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับ เป็นเครื่องระบบอัตโนมัตินะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่ทนทานมากๆนะครับ แล้วเราก็พัฒนาขึ้นมา คือถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยใน Seiko ไฟว์ Sport ตัวก่อนๆหรือตัวที่เก่ากว่านี้จะใช้เครื่องตระกูล เจ็ด เอส ซึ่งไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ ขึ้นลานได้ด้วยมือนะครับ สามารถหมุนเม็ดมะยมขึ้นลานได้เลยนะครับ เวลาที่นาฬิกาไม่เดินลานหมดก็ขึ้นเดินเดินเดินแล้วเขาก็จะเดิน นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะโชว์ฝาหลังให้เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า Seiko ไฟว์ Sport เนี่ยส่วนใหญ่ ยุคหลังๆเนี่ยเราจะโชว์ให้เห็นเครื่อง caliber ด้านในนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ก็ตัว เครื่องด้านหลังก็คือจะเป็น ซี อาร์ สามสิบหก คือ ซี อาร์ สามสิบหก เนี่ยจะมีฟังก์ชันบอกวันและวันที่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ซี อาร์ สามสิบห้า เนี่ยก็คือจะไม่มีบอกวัน จะมีบอกแต่วันที่ นะครับ ถ้าเกิดว่า ซี อาร์ สามสิบห้า ซี อาร์ สามสิบหก ทั่วๆไปที่ไม่อยู่ใน Collection ไฟว์ Sport ก็จะไม่มีโลโก้ Seiko ไฟว์ ตีอยู่บนโรเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยคือทำมาเพื่อใส่ในเครื่อง Seiko ไฟว์ โดยเฉพาะเลยนะครับ จะเห็นบนโรเตอร์ งานสวยครับผม แล้วก็ตัวเรือนขัดมาได้เงางาม นะครับ จริงๆตัวนี้นี่ก็ สามารถใส่ใช้งานได้ทุกวันนะครับ สาย Stainless Steel ตัวนี้เนี่ยก็ ขัด ลายมาด้วยนะครับอ่าแล้วก็บานพับเป็นแบบ double lock คือนี่เป็นนาฬิกาใหม่เลยเนาะเราก็เลยยังไม่ได้แกะตรงนี้ออกเดี๋ยวเราแกะพร้อมกันเลย อ่าก็เวลาเปิดบานพับออกมานะครับอ่าก็เป็นอย่างนี้เวลาเราใส่ก็ล็อก แล้วก็บานพับตัวนี้เนี่ยก็สำหรับใครที่ต้องการจะทำให้มันใส่ได้พอดีมากกว่าเดิมนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีรูให้ปรับขยายได้ถึงสี่รูนะฮะ สุขสบายมากๆเลยเวลาสวมใส่นะครับผม แล้วก็ตัวขอบ bezel นะครับ ขอบ bezel เนี่ยเป็นแบบหมุนได้ทิศทางเดียวนะครับไม่สามารถหมุนย้อนได้ตรงนี้เนี่ยจะมีสเกลสายดำน้ำให้เห็นด้วยอันนี้ก็จะเตือนว่าเอ๊ะเหลืออีกยี่สิบนาทีนะออกซิเจนในถังก็จะหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะดูนะฮะเราไม่สามารถหมุนกลับได้นะเราต้องหมุนได้ทางเดียวเท่านั้น นะครับ อ่า ก็อยากหมุนให้มันไปอยู่ตรงไหนหรือว่าอยากจะค้างที่เลขสิบสองก็ตามสบายได้เลยนะซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยเรามีขายทั้งใน Lazada นะครับมีใน เจ ดี Central นะครับหรือว่าถ้าใครบอกว่าไม่สะดวกซื้อ Lazada ไม่สะดวกซื้อ เจ ดี Central ก็สามารถติดต่อเราได้โดยตรงนะครับผ่าน Facebook Message นะครับ Facebook Messenger นั่นเองแหละหรือว่า ไลน์ เขาของเรานะครับแล้วก็ยังสามารถโทรมาที่ call center เพื่อสั่งซื้อเราจะจัดส่งให้คุณถึงที่บ้านเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยครับกริ้งมาก็ จัดส่งให้ได้เลยนะครับช่องทางการชำระเงินก็มีให้เลือกหลายช่องทางนะครับสามารถติดต่อได้กับพนักงานผ่านทางช่อง call center ได้เลยนะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวอื่นมาให้ดูอีกนะครับเพราะคิดว่าหลายคนเนี่ยอยากเห็นตัวอื่นแน่นอน นะครับซึ่งวันนี้เราได้พบกับ Seiko ไฟว์ Sports เอส อาร์ พี ดี หกสิบเอ็ด เค กันไปแล้วนะครับ ซึ่ง Seiko ไฟว์ Sports นี่มีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ขอบคุณครับ